สวัสดีครับ วันนี้รีวิวมีดหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้ทำเชือกใส่ด้วยนะครับ ทำประคำใส่ด้วยนะครับ ถักเชือกให้ด้วยนะครับผม เป็นด้ามฝักไม้พยูงนะครับ ปักหมุดโมเสกนะครับและหมุดอลูมิเนียมเจาะรูรอยเชือกด้านท้ายนะครับ ครับ เป็นมีดเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะครับ เป็นทรงโบวี่เล็กนะครับผม เล่มนี้ใบยาว สี่จุดสี่ นิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ ตรงสันทำคมหลอกนะครับ สันหนา เจ็ด มิลนะครับ ด้ามไม้พยูงยาว สี่จุดสี่ นิ้วนะครับ มาพร้อมฝักนะครับ เป็นใบมีดขัดขาวนะครับ ครับ เล่มนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ